เข้ากันเลยครับ เนื้อมันนุ่มมากนะครับ ถามว่ากินเข้ากับผักหวานไหมก็ผมว่ามันเข้ากันมากนะครับ มันจะเป็นรสชาติหวานๆนิดๆด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ มาถึง ศูนย์การเรียนรู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่25แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมเข้ามานะครับ สิ่งแรกเลยคือผมมาเจอรูปปั้นของรัชกาลที่9ของเรานะครับ พ่อหลวงเรา แล้วก็มีรูปยาสีฟันนะครับ เป็น ศิลปะ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ครับพอเราเดินเข้ามาชมที่ศูนย์นะครับ มันก็จะได้บรรยากาศเหมือนแบบความพอเพียงนะครับ อย่างฐานนี้ก็จะเป็นการ เลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็มีการเลี้ยงปลาข้างล่างนะครับ แล้วก็ปลูกผักปลูกอะไร เดี๋ยวพอดีเห็นเจ้าหน้าที่เขากำลังทำนี่อยู่เดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่าครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างที่ในศูนย์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับหัวหน้าครับ ผมอยากสอบถามได้ไหมครับว่าที่ศูนย์เรานี่เราทำอะไรกันบ้างในบริเวณศูนย์ของเรา
ที่ศูนย์การเรียนรู้ของเรานี่ก็ทำหลายอย่างครับมีหลายฐานที่อยู่ในศูนย์เรียนรู้แต่ปีนี้ เราเน้น ในการปลูกผัก พื้นบ้านต้นน้ำโควากิว
อืมครับ แล้วผักพื้นบ้านที่นี่นี่ส่วนมากเขานิยมอะไรกันครับ
ส่วนมากจะนิยมปลูกกัน อยู่ในจังหวัดหนองคายนี่ก็คือ หอมขาว
อืมก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ
เป็น หอมขาวครับ เป็นพืชประจำจังหวัดหนองคาย
และที่นี่ผมได้ยินข่าวว่ามีการเลี้ยงโควากิวด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะที่นี่เป็นต้นน้ำโควากิวของเราครับผม
อ๋อเป็นต้นน้ำของโควากิว
ครับผม
เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับท่านผู้ชมว่า โควากิวในการเลี้ยงจะเป็นยังไงไปกันครับ
อันนี้เป็น ผักหวานป่าครับผม เป็นผักพื้นบ้าน
อ๋อครับ
เป็นผักพื้นบ้านที่ผบ.นปค25ท่านได้นำมาเพาะปลูกในศูนย์เรียนรู้
ครับ
เพื่อจะให้นักเรียน พี่น้องประชาชน ได้เอาไปต่อยอดและขยายพันธุ์ครับ
เริ่มแรกเลยเนี่ยฮะที่หนองคายเนี่ยยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรแต่เริ่มต้นด้วยว่า ในแหล่งวัตถุดิบในหนองคายเนี่ยมีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะ อย่างเช่นโรงงานอุตสาหกรรมมันโรงงานอุตสาหกรรมกากเบียร์ แล้วก็กากปาล์มพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเหลือเขาเรียกว่ามันจะมีสิ่งที่เหลือใช้จากอุตสาหกรรมอย่างพวกนี้สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ก็เลยนึกถึงอันดับแรกคือโควากิวใช้พื้นฐานจากโคบ้านเรานี่แหละเป็นแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ใช้น้ำเชื้อนะโควากิวนะผสม
อ๋อ อ๋อ
ออกมาเขาจะเป็นลูกครึ่งอย่างเงี้ยสามารถเลี้ยงที่บ้านเราได้
ก็คือสรุปง่ายๆนะครับท่านผู้ชมก็คือ ศูนย์การเรียนรู้ของ 25 นี่จะมีน้ำเชื้อของโควากิวใช่ไหมครับ
มีครับผมครับ
แล้วก็ประชาชนคนไหนที่สนใจนะครับเข้ามาขอติดต่อเพื่อที่จะไปต่อยอดนะครับไปเลี้ยงไปอะไรได้ใช่ไหมครับก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ออกไปดูแล
ใช่ครับ ผสมเทียม ให้ฟรีครับผม
มีเจ้าหน้าที่ผสม คือฟรีนะครับทุกอย่างคือฟรีแต่ที่สำคัญตอนนี้เดี๋ยวเราไปชิมเนื้อโควากิวกันดีกว่าว่าที่ร้านอาหารในหนองคายนี่มีที่ไหนบ้างเดี๋ยวพาผมไปกินได้ไหมครับ
ครับได้ครับผม
โอเคไปกันครับ
ครับ ครับ
ไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดหนองสองห้องนะครับ ส่วนร้านก็จะตั้งอยู่ที่ถนนมิตรภาพหนองคายอุดรนะครับติดกับถนนมิตรภาพใหญ่เลยนะครับ ก็เป็นผลผลิตของหนองคายวากิวนะครับเนื้อโควากิวของนพ25ที่ต่อยอดออกมาสู่ร้านอาหารนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมแล้วก็ไปดูว่าที่ร้านมีเนื้อรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับข้างในร้านไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านบ๊อบบี้บาวนะครับเนี่ยร้านบ๊อบบี้บาวที่อยู่จังหวัดหนองคายนะครับ เป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นอีกหนึ่งร้านที่นำเนื้อของโควากิวหนองคายนะครับที่ต่อยอดมาจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่25แล้วก็นำเนื้อมาปรุงรสนะครับแล้วก็ จะเป็นหน้าตายังไงแล้วรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไปชิมกันครับ ไปกันเลยไป
ตัวแรกนะครับเป็นสเต็กจานนี้นะครับผมเป็นเนื้อของหนองคายวากิว NK25 นะครับผมก็ส่วนนี้เป็นส่วน chuck ครับผมมันติดเอ็นนิดหน่อยครับผมเป็นผมเอามาทำเป็นสเต็กนะครับผมแล้วก็มาเสิร์ฟพร้อมกับ Purified Butter นะครับ ส่วนจานถัดมาครับผมเป็นตัวนี้เป็นสปาเกตตี้ ผมใช้เนื้อหนองคายวากิว dry age 28 วันครับผมแล้วก็เอามาเสิร์ฟคู่กับครีมซอสมิโซะนะครับผมแล้วส่วนตัวนี้จะเป็นผม slicer ผ่าน slicer มานะครับเป็น สันคอ chuck นะครับของหนองคาย NK25 นะครับ
โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็เลาะมาทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอิ่มท้องสบายเลย ขอบคุณพวก พี่ๆทหารนะครับที่ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผบ.นบค25นะครับ ท่านพันเอก ณัฐวัฒน์ นินภูผาทวีโชตินะครับ ที่ให้การสนับสนุนในการเดินทางครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเสื้อสวยๆนะครับ ที่พี่ๆให้ใส่นะครับในคาบทหาร สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดี บ๊ายบาย ไปแล้วครับ